สวัสดีจ้าแม่สินจ้าราคาทองวันนี้ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองครึ่งสลึงทอง1สลึงทอง2สลึงบล็อกค่ากำเหน็จประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออโรราวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะไม่มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำจะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมาไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่ามีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ